สวัสดีครับ สวนสาธารณะสวยๆมีอยู่ทั่วประเทศไทยนะครับ รายการพุงพุ้ยลุยสวน จะพาทุกท่าน ไปลุยสวนสาธารณะทั่วประเทศไทย ส่วนวันนี้ผมอยู่ที่ไหน เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ พุงพุ้ยลุยสวนวันนี้จะพาทุกท่านมาวิ่งลัดเลาะเลียบแม่น้ำโขง ไปกันเลยครับ สวนแห่งนี้คือสวนเทิดพระเกียรติจังหวัด Nakonpanom นะครับ อยู่เส้นเลียบแม่น้ำโขง ตรงสามแยกโรงแรมฟอร์จูนนะครับ ลักษณะของสวนเป็นสวนขนาดเล็ก จะอยู่ขนานกับแม่น้ำโขงนะครับ ทางนี้ก็มีห้องน้ำนี่ทางในรูปด้านขวามือ ครับ พื้นที่การวิ่งนะครับ ก็วิ่งไปจะมีทางวิ่ง แต่เท่าที่ผมไปสำรวจดูแล้วนะครับ ทางวิ่งก็ไม่ถึงกับเป็นวงกลมนะครับ ไม่แน่ใจว่าสวนกำลังปรับปรุงหรือว่าเขาออกแบบมาอย่างนี้ จากจุดเริ่มต้นนะครับ เราวิ่งมาเรื่อยๆ ก็จะมาถึงตรงกลางสวนจะเป็นเวทีกิจกรรม สังเกตตรงจุดนี้จะมีเครื่องออกกำลังกายด้วยนะครับถ้าสำหรับท่านที่ต้องการ ยืดเหยียดหลังจากการ วิ่งนะครับ ผมก็ตัดสินใจ วิ่งเพื่อให้ เป็นวงกลมโดยทางชิดทางขวาของสวนนะครับ ตอนนี้ไม่มีพื้นให้วิ่งแล้ว ก็วิ่งตัดหญ้าไปเลย เพราะว่าจะทำวงให้กว้างที่สุดนะครับ ในการวิ่งสำรวจผมตัดสินใจเลือกที่จะวิ่งตัดสนามฟุตซอลมานะครับ เพื่อชิดกำแพง เมื่อมาถึงตรงจุดนี้จะเห็นมีการกั้นไม้คือ สีเขียวๆนี่เป็นทางจักรยานนะครับ กั้นไว้ก็ไม่แน่ใจว่าปรับปรุงหรือ ห้ามจักรยานวิ่งแต่ไม่น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าเป็นเลนจักรยาน และจุดเขียวนี่คือจุดเริ่มต้นของเลนจักรยานที่วิ่งไปจนสุดถนนเลียบโขงก็ระยะทางประมาณ5 กิโลเมตรนะครับ จากจุดนี้เราก็ไม่มีจักรยานแล้วครับในสวนนี้ เราก็วิ่งเลาะชมวิวไปเลยครับ ท่านใดที่มานครพนมแล้วอยากหาที่วิ่งวิวสวยๆชิลๆก็มาที่นี่เลยนะครับ สวนเทิดพระเกียรติอยู่เลียบโขงก็ใกล้กับตัวเมืองครับ จากจุดที่ผมพักคือโรงแรมปันสุขริมโขงนะครับ มาจากจุดนี้ก็วิ่งมากิโลเดียวเองครับ วิ่งมาเรื่อยๆแล้วก็เข้ามาวนในสวนนี้นะครับ เมื่อผมวิ่งมาถึงอีกฝั่งหนึ่งของสวนก็คือตรงสามแยกโรงแรมฟอร์จูนนะครับ ผมก็เลือกที่จะออกไปวิ่งด้านนอกริมถนนเพื่อที่จะทำให้รอบการวิ่งเป็นวงกลมนะครับ เพราะเมื่อกี้ถ้าเราเห็นแล้วข้างในสวนก็จะคดไปคดมาแล้วก็ทางวิ่งนะครับ ไม่ได้มีเป็นวงรอบนะครับ แล้วเมื่อคืนก็ฝนตกด้วย ถ้าไปวิ่งตัดหญ้ามันก็เปียก ก็เลยมาทำรอบเองครับ โดยการ วิ่งรอบนอกบนถนนเลยนะครับ ใครมาไม่ถูกก็คอมเมนต์มานะครับ ผมจะมาบอกทางให้นะครับ ส่วนใครมีสวนสวยๆที่ไหน อยากจะให้ไปรีวิวก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ วิ่งกลับมาจนเกือบถึงอีกฝั่งหนึ่งของสวนแต่ผมวิ่งไปไม่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเราเข้าทางประตูนู้นเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่ามีไม้กั้นมีอะไรอาจจะไม่สะดวก ก็เลยตัดสินใจวิ่งตัดเข้าประตูก่อนสุดท้ายนะฮะ แล้วก็ตัดสนามบาสสนามตะกร้อเพื่อมาวนเป็นรอบตรงริมโขงอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เที่ยวท่องไทยจ่ายหลักร้อยนะครับ พุงพุ้ยลุยสวนจะพาเพื่อนนักวิ่งไปวิ่งตะลุยสวนทั่วประเทศ แล้วเอามาเล่าสู่กันฟังครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ